นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับวาแดงหลังวันที่ สิบแปด ธันวาคม หากยังดื้อรั้นที่จะอยู่บนยอดเขา ความอดทนของกองทัพไทยคงถึงขีดจำกัดแล้วจริงๆนะครับ
ก็คือเอาคนเข้าไปยิงปั๊บแป๊ะแล้วกลับมาไม่ได้ เราก็ควรจะต้องใช้ลูกยาวนะก็ใช้ยิงลูกยาวเข้าไปแล้วก็ตรงนั้นจะกลายเป็น no man's land ซึ่งเราก็ใช้ปืนใหญ่ได้นะครับระยะ สี่สิบ กิโลเมตรเนี่ยทางว้าทำอะไรเราไม่ได้นะครับ
ละโบยบินมีเรื่องอยากเล่าให้ฟัง สบายดีสวัสดีพี่น้องป้องไผ่มดสุขูสุขคนมาพบกับละบอยบินกับรายการอยากเล่าให้ฟัง อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่ สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด และใน อี พี นี้อาจจะมานำเสนอเกี่ยวกับประเด็นที่มีความเป็นไปได้ว่าจะเกิดขึ้น หากว่าไม่ยอมถอนทัพออกจากพื้นที่พิพาทรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับก่อนหน้านี้พี่ๆก็อาจจะเห็นประเด็นที่มีทหารหวาแดงออกมาท้าทายกองทัพไทย และกองกำลังของเจ้ายอดศึกว่าถ้าไทยและเจ้ายอดศึกอยากจะยิงก็ยิงมาได้เลยว้าไม่ได้กลัว แต่ถ้ายิงมาพวกเราจะใช้เวลาแค่สามวันเท่านั้นจะบุกไปถึงเชียงใหม่เลย ป้องกันตัวเองไว้ให้ดีละกันนะครับ แม้อาวุธยุทโธปกรณ์ของเราสู้ไทยไม่ได้ แต่ประสบการณ์การรบของเราเยอะนะครับ ทหารแต่ละนายฝึกรบกันมาอย่างน้อยเก้าปี ดังนั้นมาเลยพร้อมรบอยู่แล้ว ต่อกับประเด็นดังกล่าวนะครับ ทหารไทยที่มีชื่อว่าจาโตได้โต้กลับว่าว้าขอเวลาสามวัน แต่ถ้ารบกันจริงทหารไทยขอแค่วันเดียว วันเดียวเท่านั้น ว้าแดงสูญหายแน่นอน นี่คือเหตุผลที่กองทัพบกไทยซ้อมกันบ่อยนะครับ เพราะว่าเวลารบจริง จึงจะสามารถเอาชนะศัตรูได้และชำนาญการ แต่พวกเราไม่รบด้วยทหารหรอกครับ พวกเรามีปืนใหญ่ เอ ที เอ็ม จี ซึ่งสามารถยิงได้ สี่สิบ กิโลเมตร นอกจากนั้นก็ยังมี ดี ที ไอ ต้องแจ้งให้วาแดงรับรู้ เลยว่าอาวุธไทยครบครันมาก ที่วาแดงบอกว่าประสบการณ์สู้รบไทยสู้วาแดงไม่ได้ อันนี้ไม่เถียง แต่ถ้าจะเอาอาวุธมาเทียบกัน นายทหารฐานนี้ขอเถียงใจขาดนะครับ เพื่อให้ข้าเรามีอรรถรสมากขึ้นนะครับ เราไปชมวิดีโอของพี่เขาหน่อยนะครับผม
ทหารว้าบอกว่านะครับเขาไม่ได้ต้องการที่จะเป็นศัตรูกับไทยนะครับอย่าไปเชื่อโซเชียลมากนะครับมีคนปลุกกระแสให้เรารบกันเองประมาณนั้นนะครับแล้วทีเนี้ยนะครับจากท่าทีที่เขาออกมาแล้วเนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาไอ้พูดแบบนี้แล้ว <laughs> วันที่สิบแปดนี้เขาจะถอยไหมเขาจะไม่ถอยเขาจะเอายังไงต่อนะครับก็มีทหารว้านายหนึ่งครับบอกว่านะครับจะยิงกันหรอก็มาดิอะไรประมาณนี้นะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดเขาใช้เวลาไม่เกินสามวันบุกถึงเชียงใหม่นะครับ
อืมแต่ก็ตาเซญเขา หลีกินวันนอมาย้อนลัดเนาะ จุ่มซึกไทยเขาไหนจุ่ม
ไม่เกินสามวันนะครับ
ยอดซึกเขาไหน
แต่ถ้าเกิดว่าไทยทำการรบนะครับให้ไม่เกินวันเดียว
สองคนมันว่าไทยเยอะว่า พอมาไทยเยอะก็เยอะเลย
ว้าตรงนั้นนะหมดเลยไม่เกินวันหนึ่งหมดนะครับ
จำตัวเลย ผักเกี้ย
นั่นแหละนะครับถามว่าทำไมทหารไทยถึงซ้อมบ่อยนะครับเพราะว่าซ้อมจะได้เสมือนจริงนะครับเวลาที่เราทำการรบก็จะได้ทำเป็นนะครับมันจะไม่ได้ลนลานนะครับซ้อมบ่อยๆทำบ่อยๆทำซ้ำๆนะครับ จนเกิดความชำนาญนะครับเขาถึงซ้อมบ่อยๆฝึกบ่อยๆครับนั่นแหละทหารไทยนะครับถามว่าไม่มีประสบการณ์ในการสู้รบทุกวันนี้นะครับในการสู้รบกันส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับเขาก็จะมีอะไรนะครับโดนตรวจการลาดตระเวนภูมิประเทศนะครับถึงมาออกแผนนะครับวางแผนที่ทำการเข้าตีหลังจากนั้นเสร็จนะครับออกมาวิเคราะห์วิเคราะห์เสร็จนะครับเฮ้ยพื้นที่ตรงนี้สามารถใช้เครื่องบิน เอฟ สิบหก ไปทิ้งระเบิดได้นะครับคาดการณ์แล้วว่าได้ไม่คุ้มเสียแล้วก็ยังมีปืนใหญ่ครับปืนใหญ่ เอ ที เอ็ม จี นะครับยิงปึ้งนะครับยิงได้ไกลสุดระยะสี่สิบกิโลเมตรนะครับหรือว่าเราจะใช้ ดี ที ไอ นะครับอาวุธยุทโธปกรณ์ค่อนข้างพร้อมเสร็จสรรพนะครับเขาบอกว่าประสบการณ์ในการรบสู้ว้าไม่ได้อันเนี้ยก็คือประเทศไทยอาจจะไม่เคยมีการสู้รบมาก่อนอันนี้เข้าใจครับแต่ถ้าท่านบอกว่าประสบการณ์สู้ว้าไม่ได้อันนี้ผมก็เถียงใจขาดแหละนะครับทหารไทยอาจจะไม่เคยมีหรอกสงครามในการสู้รบในเต็มรูปแบบนะครับแต่ว่าทหารไทยส่วนใหญ่แล้วนะแทบทุกหน่วยเลยไปปฏิบัติการนะครับทำงานในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก่อนที่ทัพภาคหนึ่ง สอง สามเนี่ยจะถอนกำลังกลับไปอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะครับนั่นแหละนะครับประสบการณ์มีเหมือนกันครับแค่แตกต่างกันแค่ภูมิประเทศแค่นั้นแหละนะครับ
นอกจากเรื่องของการโต้กลับของทหารไทยก็ยังมีบทสัมภาษณ์จากท่านพงศกรรอดชมพูนะครับท่านบอกว่าหลังวันที่สิบแปดธันวาคมนี้ถ้าว้าแดงยังไม่ถอนทัพออกจากพื้นที่พิพาทท่านขอแนะนำแบบนี้เลยนะครับเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ
อันนี้แบบไม่ต้องใช้กำลังมากเลยนะใช้อาวุธลูกยาวอย่างเดียวแล้วขั้นตอนเวลาใช้อาวุธลูกยาวซึ่งเขาทำเป็นเป็นเป็นประจำเป็นประเพณีทางทหารเนี่ยเขาจะยิงระเบิดควันก่อนไปอยู่บนหัวเขาไปลูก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 เลียงไปให้เขามองไปข้างบนแล้วก็มองว่าเอาจริงเปล่าแต่เขามองเฮ้ยไม่ค่อยดีมันอยู่บนหัวเรานี่นะแล้วก็ถอยเดี๋ยวอาจจะอาจจะบอกว่าผมจะยิงให้ดูก่อนนะวันนี้นะถ้าพรุ่งนี้คุณยังอยู่ผมจะผมจะลงที่กลางฐานคุณแล้วเรายิงให้ดูเรายิงแม่นขนาดไหนเขาจะได้รู้ว่าเขาไม่อันนี้แบบช่วยกันเต็มที่แล้วนะไม่ใช่ยิงตรงเลยอะไรเงี้ยให้เห็นก่อนเห็นเขาจะถอยเพื่อเพื่อไม่การมีการเสียเลือดเนื้อแต่ถ้ายังยอมยังยังดื้อมันก็ต้องยิงใส่ฐานมันไม่มีทางเลือกแต่ผมเชื่อว่ามีถึงจุดนั้นผมเชื่อว่าตั้งแต่จีนได้รับสัญญาณจากเราเนี่ยเขาก็จะจะให้ถอยแล้วแต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องฝ่ายการเมืองไม่ใช่ทหารปัจจุบันเห็นบอกว่าให้ทหารทำนู่นทำนี่ไม่ถูกมันเป็นหน้าที่ฝ่ายการเมืองไม่ใช่หน้าที่ทหารทหารก็ป้องกันประเทศเฉยๆก็คือเขายิงไงเขามีหน้าที่ยิงปืนแล้วไม่เรื่องที่ฝ่ายการเมืองคุณต้องไปคุยคุณต้องเริ่มคุยเดี๋ยวนี้ไม่งั้นทหารไม่รู้ทำไงพอถึงเรื่องสิบแปดทำไงให้เขาให้เขาเบอร์บาเหรองงใช่ไหมผมบอกให้สิบแปดเขาไม่ไปแล้วทำไงดีล่ะครับได้คุณต้องไปบอกคุณไปเดินงานการเมืองขนานไปไม่ใช่ส่งสีประท้วงประท้วงไปพม่าชาติหน้าก็ถึงจะไปเพราะพม่าเขาเขาส่งให้ว้าว้าไม่สนใจหรอกคุณต้องไปบอกจีนนู่นอ่ะบอกพม่าเป็นประเพณีบอกจีนให้เขาจัดการพอจีนจัดการปั๊บเนี่ยเขาจะถอยถอยก็จบงานก็เลิกกันไปมันควรจะเร็วกว่านี้นะจริงๆมันจะเริ่มหลายวันแล้วเนี่ยมันจะเข้าใกล้สิบแปดแล้วไม่ควรให้ถึงสิบแปดก่อนแล้วค่อยคิดต่อว่าจะทำอะไรงั้นอย่าให้ผิดพลาดคุณต้องเดินงานขนานเลยฝ่ายการเมืองเดินแล้วก็ส่งสัญญาไปทางจีนทันทีให้เขาช่วยนะครับนั่นเป็นวิธีการที่จะไม่เกิดเสียการขัดแย้งเกิดการอะไรต่างๆเพราะเรายังต้องอยู่กับว้าไปอีกนานนะครับแต่ผมยังไม่ด้วยเรื่องยาเสพติดนะยังไงผมยังเชื่อว่าไม่ควรจะต้องมีว้าอยู่ไกลๆคุณต้องไปไกลๆแล้วเราก็พยายามที่ทำไงให้มัน buffer ที่จะไม่ยาเสพติดเข้าไทยได้ง่ายๆนะเราต้องจัดการตรงนี้ให้ได้น้อยสุดถ้ามีเฉพาะว้าเหนือไม่ควรมีว้าใต้อย่างนั้นต้องออกไปให้หมดให้ได้นะครับถึงจะประเทศไทยจะปลอดภัยเพราะประเทศไทยเราเนี่ยจริงๆไปพูดกับจีนนะควรจะพูดสองเรื่องด้วยซ้ำไปเรื่องให้เขาถอนไปแล้วก็ ให้ทางว้าใต้เนี่ยเลิกส่งยาเสพติดเข้าไทยเพราะยาเสพติดของของว้าไม่ส่งเข้าจีนนะแล้วก็บอกเราก็อยากมีชีวิตแบบพวกคุณน่ะคือไม่มียาเสพติดทำได้ไหมล่ะบอกว้าเขาหน่อยเออแต่ไม่ถ้าไม่ยอมก็ต้องซัดกันก็แค่นั้นเองครับคือว้าเนี่ยเป็นกองกำลังที่เรียกว่าชนกลุ่มน้อยที่มีเข้มแข็งที่สุดในในพม่าทำไมเพราะมีต่างต่างมาจากไหนยาเสพติดส่งจากไทยนะประเทศไทยชาวคนไทยไม่ทุกบ้านแหละเป็นส่วนใหญ่เนาะส่งให้เงินให้ว้าเพื่อว้าไปซื้ออาวุธออกมาจากจีนก็เลยมีอาวุธเยอะแยะไปหมดแล้วอาวุธที่ว่าเนี่ยก็มีอาวุธถึงระดับปืนครกก็คือเป็นถือว่าเป็นทหารราบเบากันแล้วกันนะไม่ไม่ถึงขนาดหนักนะปืนใหญ่ก็ยังไม่ถึงขนาดเราแต่ว่าก็มีสารยานุภาพเรียกว่าไม่มีใครกล้ากล้าสู้ตัวของกองทัพพม่ายังไม่กล้าเลยแล้วจะสังเกตว่านี่ไม่เคยรบกับใครเลยนะนั่งนิ่งเลยทุกคนจะโกก้งโกกั้งรบอะไรวุ่นวายหมดกับพม่าก็เฉยอยู่เฉยคอยจะสร้างรัฐของตัวเองเฉยๆเพราะเขามีทั้งเงินมีทั้งคนแล้วก็มีทั้งอาวุธคนมีเท่าไหร่ที่ติดอาวุธ สามหมื่น ฝึกอยู่เก้าปีแต่ละคนนะนะซึ่งเราพลทหารเราเนี่ยฝึกแป๊บเดียวใช่ป่ะต่างจากเขานะก็เก้าปีดังนั้นในความเชี่ยวชาญความชำนาญเนี่ยมันจะต่างกันส่วนเขาเนี่ยชำนาญการรบในป่าอ่าอันนี้ก็เป็นจุดอ่อนไอ้จุดแข็งของเขาซึ่งเราตอนนี้เริ่มหมดความชำนาญเรื่องนี้ไปแล้วแต่ถ้ารบตามแบบรบด้วยอาวุธหนักเนี่ยเราเหนือกว่ามันก็ต้องต้องมีความต่างกันดังนั้นเราก็ไม่คงจะไม่เข้าไปบุกเข้าไปข้างในนั้นเพียงแต่ว่าไอ้เรื่องอาวุธลูกยาวเนี่ยเราดีกว่าเราถ้าเจอเป้าหมายระบุเป้าหมายได้เมื่อไหร่เนี่ยหรือมีบัญชีเป้าหมายครบถ้วนเนี่ยเราก็สามารถจะจัดการได้แล้วแถมมาเลยว่าวิธีการถ้าจะมีปัญหาการใช้กำลังจริงๆเนี่ยอย่าทำแบบเปาะแปะก็คือเอาคนเข้าไปยิงเปาะแปะแล้วกลับมาไม่ได้ถ้ามันจะถ้าจะมีการใช้กำลังจริงๆซึ่งภาวนาไม่ให้มีเนี่ยนะครับเราก็ควรจะต้องใช้ลูกยาวนะครับอย่าไปใช้กำลังทหารเข้าไปแบบแบบที่ว่าเอากำลังไปยึดบนยอดเขาอะไรต่างๆซึ่งเขาเลิกกันแล้วนะก็ใช้ยิงลูกยาวเข้าไปแล้วก็ตรงนั้นจะกลายเป็น no man's land ซึ่งเราก็ใช้ปืนใหญ่ได้นะครับระยะสี่สิบกิโลเมตรเนี่ยทางว้าทำอะไรเราไม่ได้นะครับแต่บางคนก็บอกว่าถ้าทำอย่างนั้นแล้วเดี๋ยวว้าก็ยิงใส่บ้านเรือนเราถ้ายิงใส่บ้านเรือนเราก็ต้องซัดให้หนักครับทีนี้ก็ยิงยาวเลยร้อยกว่ากิโลเรามีอยู่แล้วก็ยิงใส่เลยนะฮะยิงใส่ได้หมดเลยเพื่อจะปรามแล้วก็ต้องทำทีเดียวไม่ต้องทำแบบค่อยๆปะทะเล็กๆน้อยๆไม่ต้องทำทีเดียวให้หนักแล้วจบมันก็จะได้ไม่มีปัญหาต่อแต่ถ้าเกิดทำแบบย่อๆแย่ๆเนี่ยมันจะกลายเป็นรบยืดเยื้อแล้วเราจะเสียเปรียบ
ท่านพงศกรแนะนำว่าเพื่อหลีกเลี่ยงการใช้กำลังพลแนะนำให้ใช้อาวุธลูกยาวอย่างเดียวและก่อนที่จะใช้อาวุธลูกยาวสิ่งที่ทางการทหารเขาทำกันเป็นประเพณีอยู่แล้วคือการยิงระเบิดควันเป็นลูกๆไปบนหัวของวาแดงเมื่อว้าเห็นสัญญาณเตือนเหล่านี้นะครับก็จะรู้ทันทีเลยว่าไทยเอาจริงแล้วนะครับว้าก็อาจจะถอยไปแต่ถ้าว้าอย่างดื้อนะครับมันก็ไม่มีทางเลือกเราจำเป็นต้องยิงใส่ฐานทัพเลยนะครับท่านพงศกรยังรอต่ออีกว่ามันไม่น่าจะถึงขั้นนั้นเพราะจีนอาจจะเตือนวาแดงไปแล้วแต่ฝ่ายการเมืองของไทยควรที่จะติดตามเรื่องนี้ควรที่จะประสานหาจีนโดยเร็วไม่จำเป็นต้องรอให้ถึงวันที่สิบแปดหรอกนะครับเรื่องการไปคุยกับจีนเป็นหน้าที่ของฝ่ายการเมืองไม่ใช่หน้าที่ของทหารทหารมีหน้าที่ปกป้องอธิปไตยมีหน้าที่ยิงปืนจะบอกว่าทำไมทหารไม่ทำอะไรไม่ได้นะครับท่านพงศกรยังย้ำอีกว่าอย่าไปเรียกร้องจากพม่าเพราะว่าแดงไม่ฟังพม่ารอถึงชาติหน้าก็ไม่จบนะครับถ้าจะให้จบต้องนำเรื่องนี้ไปคุยกับจีนอย่างเดียวนะครับท่านพงศกรยังแนะนำอีกว่าถ้าจะไปคุยกับจีนไม่ควรที่จะคุยเรื่องเดียวควรที่จะคุยสองเรื่องด้วยกันห หนึ่ง เรื่องลุกล้ำดินแดนนะครับ สอง เรื่องส่งยาเสพติดเข้าไทยนะครับเพราะทุกวันนี้เกือบทุกบ้านมีคนติดยาเสพติดซึ่งเป็นปัญหาระดับชาติเลยนะครับดังนั้นว้าไม่ควรที่จะอยู่ในบริเวณตะเข็บชายแดนเพราะมันสะดวกในการลักลอบส่งยาข้ามมาไทยนะครับในเรื่องของแสนยานุภาพและกำลังพลของว้านะครับท่านพงศกรบอกว่าว้านั้นเป็นกองกำลังที่มีอิทธิพลสูงสุดในพม่าเหตุผลที่ว้าแดงมียุทโธปกรณ์เยอะนะครับเพราะว่าว้านั้นมีเงินถ้าถามว่าเงินมาจากไหนแน่นอนว่าเงินมาจากการค้าขายยาเสพติดซึ่งไทยก็ลูกค้ารายใหญ่ที่ส่งเงินให้ว้านะครับหลังจากนั้นว้าก็นำเงินเหล่านี้ไปซื้ออาวุธจากจีนอีกทีอาวุธที่ว่านี้ก็เป็นระดับปืนครกไม่ถึงกับว่าจะเป็นทหารราบหนักนะครับอาจจะเรียกว่าทหารราบเบาปืนใหญ่ของว้ายังไม่สามารถเทียบกับไทยได้แต่ว่าถ้าจะเทียบกับกลุ่มชาติพันธุ์อื่นในพม่าก็ถือว่ามีแสนยานุภาพมากนะครับไม่มีใครกล้าสู้เขาตัวของกองทัพพม่าเองยังไม่กล้าเลยนะครับสำหรับกำลังพลของว้าแดงมีอยู่ สามหมื่น นายแต่ละนายฝึกมาเก้าปีนะครับแต่พลทหารของไทยฝึกแป๊บเดียวนะครับซึ่งต่างจากว้าแดงดังนั้นความเชี่ยวชาญความชำนาญงานมันก็จะต่างกันไปว้าแดงเองชำนาญในการรบในป่านี่คือจุดแข็งของเขาแต่ถ้ารบด้วยอาวุธหนักไทยเราเหนือกว่าอย่างแน่นอนนะครับดังนั้นไทยเราไม่ควรที่จะเข้าไปบุกรังว้าอาจจะโดนกับดักว้าได้เราควรที่จะใช้อาวุธปืนยาวยิงจากระยะไกลนะครับเพื่อปกป้องนายทหารของเราถ้าเราสามารถระบุเป้าหมายเมื่อไรเราสามารถจัดการได้สบายเลยดังนั้นท่านพงศกรก็เลยแนะนำว่าอย่าเอาทหารเข้าไปรบเปาะแปะแล้วก็ออกมานะครับเราควรที่จะใช้อาวุธยาวสี่สิบกิโลเมตรถ้าว้าแดงยิงใส่บ้านเราเราก็จัดให้หนักเลยนะครับเพราะร้อยกว่ากิโลเมตรเราก็มีอยู่แล้วนะครับผมต่อกับประเด็นนี้เรามาดูมุมมองของพี่น้องชาวไทยกันบ้างว่าจะมีมุมมองกันอย่างไรชาวไทยท่านแรกนะครับให้มุมมองว่าทหารไทยอาวุธประสิทธิภาพสูงแต่ยังไม่ได้คาวาสักคนเดียวแต่อาวุธของว้ายาเสพติดราคาไม่กี่บาทแต่ทำลายคนไทยสังคมไทยตายทุกวันนะครับชาวไทยท่านที่สองให้มุมมองว่าขอบคุณครับทหารไทยผู้กล้าชาวไทยและชาวโลกรอวันที่สิบแปดครับว่าทหารไทยพูดจริงทำจริงไหมนะครับชาวไทยท่านที่สามให้มุมมองว่าการรบสมัยใหม่ไม่จำเป็นต้องใช้กำลังพลเน้นของนักตุ้มเดียวหายวับนะครับอย่างทานทหารว้าลูกปืนใหญ่ทานละห้าลูกก็เพียงพอแล้วนะครับชาวไทยท่านที่สี่ให้มุมมองว่าผมอยากให้คนที่ดูถูกทหารไทยไปดูประวัติการรบที่ผ่านมาให้เยอะๆจะได้รู้ว่าทหารไทยขาดประสบการณ์จริงหรือเปล่านะครับชาวไทยท่านที่ห้าให้มุมมองว่าทหารว้าจริงหรือเปล่าที่ออกมาพูดกลัวเป็นมือที่สามมากกว่าที่ออกมาปันแต่ถ้าจะรบจริงๆหากว่าไม่มีกองกำลังสนับสนุนจากต่างชาติเข้ามาช่วยนะไทยจะทำให้รัฐว้าลบออกจากพื้นที่ตรงนั้นได้ไม่ยากหรอกนะครับชาวไทยท่านที่หกให้มุมมองว่าทหารไทยเขาแค่ตีเอาพื้นที่คืนแค่นั้นแหละครับแค่ลบทานตรงนั้นว้าเข้าใจอะไรผิดไปมากหรือเปล่าถ้าว้าคิดว่าจะบุกจนถึงเชียงใหม่ถือว่าเป็นการรบแบบเต็มรูปแบบไทยคงต้องวางแผนทางบกเรืออากาศระดมกำลังเพื่อรบแบบเด็ดขาดสงสัยถ้าถึงขนาดนั้นคงไม่มีพื้นที่ว้าอีกต่อไปแล้วอย่าคิดว่าไทยไม่มีประสบการณ์อะไร ถ้าจะลองของเหมือนเขมรตอนคอพระวิหารต้องยกธงเพื่อเก็บศพแทบไม่ไหวคงมีแค่ชื่อว่าแดงแน่นอนนะครับชาวไทยท่านที่เจ็ดให้มุมมองว่าจำไว้เลยดาวเทียมไทยคมชัดนะครับมันสามารถจับภาพแผนที่ภาคพื้นดินได้หาตำแหน่งพิกัดของเป้าหมายได้ทุกพื้นที่ทั้งกลางวันและกลางคืนจะอยู่ในรูหมดนะครับแม้แต่รูกลุ่มบังเกอร์นะครับผมชาวไทยท่านที่แปดให้มุมมองว่าทหารไทยในยุคใหม่เขาไม่มีประสบการณ์การรบก็จริงแต่ทหารยุคใหม่เขาก็ถูกสั่งสอนจากรุ่นพี่ทหารที่เขารบจริงครับและทหารที่เขาเคยรบจริงนี่แหละที่จะเป็นผู้นำและวางแผนให้รุ่นน้องไปรบหรืออาจจะนำไปรบเองก็เป็นไปได้นะครับชาวไทยท่านที่เก้าให้มุมมองว่าผมเชื่อในขีดความสามารถของทหารไทยแต่มีคำถามว่ากองทัพภาคที่สามปล่อยให้มันเข้ามาตั้งฐานในไทยได้อย่างไงรวมสิบปีท่านเป็นมุดหัวอยู่ที่ไหนกันถึงไม่รู้ไม่เห็นนะครับชาวไทยท่านสุดท้ายให้มุมมองว่าการรบสมัยใหม่เน้นความแม่นยำจากเรดาร์และดาวเทียมเน้นความรุนแรงเด็ดขาดทำลายข้าศึกได้และฝั่งเราสูญเสียให้น้อยที่สุดเขายึดพื้นที่ให้เร็วที่สุดหมดสมัยแล้วกับการคนคนเยอะๆเพื่อมารบสงครามตะวันออกกลางในปัจจุบันคือตัวอย่างนะครับนั่นคือมุมมองของพี่น้องชาวไทยต่อกับประเด็นนี้นะครับพี่น้องทางบ้านมีมุมมองที่แตกต่างก็สามารถที่จะคอมเมนต์ลงใต้วิดีโอได้เลยและใน อี พี นี้ถ้าแอดนำเสนอผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยก่อนลาจากการขออวยพรให้พี่น้องๆจงมีสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยเงินทองนะครับก่อนจบคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีและเจอกันใหม่ อี พี หน้าและอย่าลืมกดติดตามช่อง Laboibin ด้วยนะครับขอบคุณครับ